อย่าซื้อรถปลดป้ายเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่รู้บางอย่าง มิฉะนั้นคุณอาจเจอปัญหาตามมานะคะ ก็ถ้าคุณคิดว่าอยากประหยัด อยากจะซื้อรถปลดป้ายตามสภาพ ไปทำเอง ไปโอนเอง ตั้งใจฟังนิดนึงนะคะ ก็คุณรู้แล้วว่ารถปลดป้ายคืออดีตรถแท็กซี่ ก่อนที่จะเอามาทำเป็นรถบ้านค่ะ ต้องทำเรื่องปลดป้ายให้เรียบร้อยก่อน แต่แต่ถ้าคุณเจอบางคันนะคะ ที่คนขายเขาไม่บอกข้อมูลละเอียด และคุณเห็นว่ามันราคาถูก คุณก็รีบซื้อไว้ คุณอาจเจอสิ่งนี้เหมือนที่เราเคยเจอค่ะ เจ้าของเดิมเคยนำรถคันนั้นไปใช้ผิดประเภท หรือรถคันนั้นเคยโดนข้อหาเคยโดนร้องเรียนมาค่ะ หรือนอกจากนั้นบางคันก็อาจจะยังติดค้างไม่เคลียร์กับสหกรณ์ค่ะ บางคันพรบภาษีขาด ก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าภาษีขาดเกินหนึ่งปีนะคะแม้จะแค่เดือนเดียวแบบนี้เขาก็ตีเป็นสองปีนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะคะที่เราว่ามานะคะ คุณก็อาจจะได้เสียได้จ่ายสองต่อสามต่อค่ะ เสียเวลาเสียอารมณ์ค่ะ แน่นอน ข้อหาต่างๆเหล่านี้นะคะ ค่าปรับสูงสุดก็อยู่ที่ สองพัน บาท บางข้อหานะคะไม่สามารถที่จะลดค่าปรับได้ คุณจะต้องจ่ายเต็มทุกข้อหานะคะแต่นอกจากนั้นนะคะ ถ้าข้อหามันร้ายแรง คุณก็อาจจะไม่สามารถที่จะโอนรถได้ค่ะ หรือหากข้อหานั้นๆนะคะ มันต้องการเอกสารเพิ่มเติม คุณก็จำเป็นจะต้องไปตามเอกสารทุกอย่างให้ครบก่อน ก่อนที่คุณจะมาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปได้นะคะ จุงจากเสียเวลา เสียอารมณ์ ถ้ารถมีปัญหาที่คุณไม่อาจรู้มาก่อน ทางที่ดีนะคะ คุณควรจะให้ผู้ขายรับประกันการโอน หรือทำเรื่องโอนให้เรียบร้อยค่ะ เพราะค่าโอนแต่ละคันน่ะอาจจะไม่เท่ากัน บางคันหลักหมื่น หมื่นกว่าบาทก็มีนะคะ บางคันน่ะอาจติดปัญหายังมีค่าค้างอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะ ก็จะสูงขึ้นไป กว่าจะปลดป้ายเสร็จก็หมดเยอะพอสมควร คุณก็ต้องยุ่งยาก เสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายหลายขั้นตอน ด้วยความปรารถนาดีค่ะ